สวัสดีครับ พบกัน นะฮะ อีกครั้งที่ไม่ได้เจอกันนานนับเดือนนะครับผมเพราะว่า ไม่มีเรื่องจะพูดแล้วก็ เริ่มทำงานนะครับ แต่อย่างหลังเนี่ย ไม่ได้มีผลกระทบกับเรื่องคลิปเท่าไหร่เพราะไม่มีงานจะทำ งงไหมฮะ นะฮะเพราะว่า ได้งานแล้วแต่ว่า ตัวงานที่จะต้องทำจริงๆเนี่ยยังไม่ได้ถูกแอสไซน์ให้ทำอะไรนัก นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องนี้ด้วยนะครับมีเรื่องคุยหลายอย่างนะที่ไปพบมาแล้วก็ เป็นเรื่องในอดีตที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ก็คือนึกเรื่องออกกันแหละก็เลยมาอัดคลิปนะฮะ <laughs> นี่ก็เป็นวันที่1มีนาคมแล้วนะครับแป๊บๆก็เข้าเดือนที่3ของปี2568นะครับก็ เร็วนะครับเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่ ความเร่งของมันเนี่ยจะ เร่งขึ้นเรื่อยๆตามอายุนะครับของผู้ที่ใช้มันนะนิยามผมเองนะฮะ ตอนเด็กๆเวลามันจะผ่านไปช้าเมื่ออายุคุณมากขึ้นเนี่ยมันจะทวีคูณอัตราเร่งมันจะเร่งเร็วเรื่อยๆนะครับผม นะฮะ time marches on นะครับผมไม่ถอยหลังนะฮะมีแต่ เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ โอเคมีเรื่องที่จะคุยหลายอย่างเลยนะครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่ได้พูดเยอะไม่ได้พูดมานานแล้วนะครับผม เรื่องแรกก็คือนะครับ บรรยากาศที่ทำงานใหม่เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ผมทำงานมาที่ใหม่เนี่ย ร่วมจะ2เดือนแล้ว นะครับผม ก่อนอื่นเลย ยังไม่สามารถที่จะเขียนโค้ดได้นะครับ แม้แต่ตัวเดียว <laughs> เหตุผลก็เพราะว่าผมไม่สามารถเข้าโปรเจกต์ได้นะครับผม process ของตัว บริษัทที่ผมทำเนี่ยมันนานและมันก็ช้ามันยุ่งยากมากนะครับ ผมซื้อ MacBook Air มา 35,000 นะครับเพื่อที่จะนำมา coding ในบริษัทนี้นะมันเป็น contract เป็น outsource นะครับปรากฏว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นโยบายของแบงค์เนี่ยไม่รองรับกับ outsource ที่ใช้ MacBook ทำไมผมเพิ่งรู้ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะฮะเป็นเรื่องประหลาด นะครับมารู้เอาทีหลังนะตอนแรกก็มีความพยายามที่จะ ผลักดันนะครับบอก พี่คนนั้นทำให้คนนี้เดี๋ยวลองดูนะสุดท้ายคำตอบคือไม่ได้ต้องใช้ Windows เท่านั้นนะครับผม Windows เท่านั้น Windows 10 Pro 11 Pro นะฮะบอกเวอร์ชันบอกรุ่นบอกหมดเลยว่าต้องอะไรมั่งมาดูทีหลัง นี่นะฮะเพื่อนๆ outsource นะครับ นะฮะเช็คให้ดีก่อนนะครับที่จะไปทำงานที่ไหนถามให้ถี่ถ้วนไม่งั้นจะฟาวเหมือนผมนะครับ ผมจำเป็นต้องเบิกนะครับบริษัทต้นสังกัดของผมเนี่ยนะที่เป็นที่ผมทำงานด้วยเนี่ยต้องเบิกแล็ปท็อปเขามานะครับ ดีก็มีให้นะฮะแต่ว่าผมจะเสียสิทธิ์ก็คือ ผมจะไม่ได้รับค่าเสื่อมอุปกรณ์นะครับจาก MacBook ที่ผมซื้อนะผมซื้อ MacBook ไงแล้วทีเนี้ยต้นสังกัดของผมที่ทำงานอยู่เนี่ยเขาจะมีค่าเสื่อมให้แต่เมื่อเราไปเบิกอุปกรณ์แล็ปท็อปของเขาแล้วเนี่ยเราไม่ได้ตัวนี้นะครับก็เท่ากับว่าผมซื้อ MacBook ฟรี นะในเรื่องงานของบริษัทนี้นะแต่ว่ามันไม่ฟรีหรอกนะครับ MacBook ผมได้ใช้งาน ไม่เสียค่าไม่เสียเปล่านะครับเอามาทำอย่างอื่นทำคลิปแม้แต่พวก side project อะไรก็ว่าไปนะครับผม นะก็ได้คอมเครื่องหนึ่งมา Request Spec RAM 16 ถูถ่ายได้นะครับผมอยู่กับ Windows มา นานแล้วล่ะ การที่จะ coding บน Windows นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเราก็รันบนมีวิธีที่จะทำให้มันเร็วขึ้นได้นะครับผมแต่ก็เป็นเรื่องที่ผมพลาดแล้วกันที่ผมไม่เช็คให้ดีก่อนนะครับ ต่อมานะครับเรื่อง ได้คอมแล้วใช่ไหมนะครับขอ VPN ขอสิทธิ์นู่นเข้านู่น Account นี่มันวุ่นวายไปหมดนะบริษัทใหญ่เนี่ยผมยังไม่ได้โค้ดเลยเนี่ยจะ2 เดือนแล้วเนี่ยผมได้ passive income นะทุกคน <laughs> passive income คือแม่งไม่ต้องทำงานแต่แม่งได้เงินเดือนเข้าทุกเดือนนะฮะ ก็ <coughs> your loss นะครับผมของบริษัทนะครับคุณวางแผนผิดเองนะครับด้วย process ของอย่างนี้มันก็ทำให้เราให้เขาเนี่ยเสียมองในฝั่งนู้นก็คือเขาเสียเงินฟรีนั่นแหละเพราะมันไม่ใช่ผมคนเดียวไงมันมี outsource คนอื่นด้วยนะครับผม ต่อมาบรรยากาศที่ทำงานก็ เริ่มจะไม่ค่อยได้เข้าออฟฟิศแล้วนะครับช่วงแรกๆเนี่ยจะเข้าบ่อยหน่อย ที่เข้าบ่อยขนาดเข้าบ่อยก็ประมาณอาทิตย์ละ 2-3 วันนะ ทุกวันนี้อาทิตย์ละวันนะครับผมเพราะว่า ทุกคนเนี่ย ที่นู่นเนี่ยที่ออฟฟิศที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะ based on อยู่บ้านเลยนะครับ ไม่เหมือนกับที่อื่นบางที่อื่นเนี่ยลองมองนะ บางที่มัน based on อยู่ออฟฟิศแล้วก็ทำงานที่บ้านได้บางวันแต่ที่นี่มันทำงานอยู่บ้านเลยเข้าออฟฟิศนี่เขาเรียกว่าเดือนหนึ่งเนี่ย4 ครั้ง 5 ครั้งนี่ถือว่าเป็น เยอะแล้วนะครับผมบางท่านเนี่ยเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ยที่คุยงานกันเนี่ยอยู่เชียงใหม่นะครับอยู่ภูมิลำเนานะก็คือมาไม่รู้อะถ้าไม่มีปัญหาหรือ เรื่องใหญ่โตอะไรคือถ้าสามารถทำงานที่บ้านได้ก็จะไม่เข้ามากันเลย นะครับก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าผมจะได้ไม่ต้อง กระตือรือร้นนะครับฝ่าฟันอุปสรรคการจราจรในกรุงเทพมหานครที่มีการจราจรที่แย่นะฮะแล้วก็ฝุ่นควันเยอะ นะครับผมพูดเวอร์ไปไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปนึงเนี่ยใน ในการเดินทางของผมจากบ้านผมเนี่ยไปที่ทำงานแล้วคุณจะรู้เลยว่าแม่งโหดขนาดไหนมันไม่ได้ไกลนะแต่ว่า ระยะทางมันไม่ได้ไกลแต่ว่าพวกการจราจร เส้นทางนะฮะการติดของรถตอนเช้าเนี่ยมันแย่มากนะครับ ที่สำคัญเลยที่จอดรถไม่มี ทุกคน ที่จอดรถที่ทำงานใหม่ผมเนี่ยนะครับ ไม่มีสำหรับพนักงานเอาซอร์ส วงเล็บมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับหลายๆคนคิดว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยสบายจอดตรงไหนก็ได้ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันนี่เป็นข้อดีของมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ แต่กลายเป็นว่าที่นี่เนี่ย มันในเมืองอะทุกคนแล้วทุกอย่างแม่ง พื้นที่แมวดิ้นตายอะเคยได้ยินว่าแม่งมีค่าหมด นะครับ แมวดิ้นตายก็คือที่มันเป็นมาจากสามก๊กหรือที่ไหนเนี่ยแหละก็คือ เหมือนจะแบบว่าให้ที่ดินใครสักคนก็ให้แค่แมวดิ้นตายเอาแมวไปตัวหนึ่งที่มันดิ้นจะตายอ่ะมันดิ้นไปถึงไหนก็แค่นั้น นะครับ ผมไปจอด ผมถามเขาเลยมีที่จอดมอเตอร์ไซค์มีตรงไหนบ้างที่ตึกเขาก็บอกอ๋อมีตรงนี้นะมันจะมีของพนักงานอยู่ในที่จอดรถใหญ่เลยก็คือ ลักษณะตึกมันจะเป็นแบบเหมือนในห้างกันทุกคน มันจะมีลานจอดรถข้างหลังนะประมาณสัก 5-6 ชั้นน่ะที่เป็นเฉพาะลานจอดรถเลยแล้วก็จะมีลานจอดรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆซึ่งต้องจับฉลากกันทุกปี อันนี้คนในนะผมหมดสิทธิ์นะ คนพนักงานประจำเนี่ยต้องจับฉลากไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ต้องจับฉลาก นะครับเสี่ยงดวงเพื่อที่จะได้รับการจอดเนี่ยสิทธิ์จอดตรงเนี้ยเนี่ยเอาซอสหมดสิทธิ์ ผมก็โอเคไม่เป็นไร ชั้นล่างเนี่ย หน้าออฟฟิศเนี่ยจะมีเหมือนที่จอดรถสำหรับพี่ๆไรเดอร์ ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากมีประมาณ20 คันพอจะอัดกันได้ <coughs> นะครับ มันจะเป็นของพี่ไรเดอร์ messenger ที่จะมาส่งเอกสาร ผมก็เนียนไปจอดเว้ยแรกๆจอดได้เพราะผมยังไง ไปออฟฟิศแรกๆก็อ๋อไอ้หนุ่มคนนี้แม่งคงจะเป็นmessenger หรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่มาติดต่อกับออฟฟิศแล้วก็ ไม่ถึง15 นาทีก็คงไปนะครับ พอผมไปจอดรอบ3รอบ4เขาเนี่ยรปภ.เดินมาเช็คเลยว่าเฮ้ยคุณมาทำอะไรคุณเป็นพนักงาน พนักงานหรือเปล่าพนักงานไปจอดข้างในคุณเป็น outsource คุณไปจอดที่อื่นประมาณนี้แต่เขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะเขาก็พูดดีๆแหละนะครับกลับกลายเป็นว่าผมไม่สามารถจอดที่นั่นได้แล้วนะครับผม มอเตอร์ไซค์นะทุกคน ผมก็เอาเชี่ยแล้วกูจะไปจอดไหนวะนะครับ มันจะมี option ที่3ก็คือต้องไปจอดที่ที่ไม่ใช่ออฟฟิศ ก็คือตามหัวระแหงที่จอดรถที่อื่นน่ะคือ มันมีที่จอดรถที่หนึ่งนะครับคือออฟฟิศผมอยู่แถวหมอชิด ทุกคนเคยเห็นไอ้ตรงนั้นไหมที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ตรง BTS หมอชิดอ่ะมันจะมีลานจอดรถใหญ่ๆเลยอ่ะนะครับแล้วจะมีติ่งหนึ่งที่เป็นของมอเตอร์ไซค์อ่ะ มอเตอร์ไซค์ประมาณ 200-300 คันจะอัดที่นั่นนะครับ เดี๋ยวมีรูปเดี๋ยวผมจะหามาให้ดูนะฮะ ก็คือ ถ้าสมมุติว่าคุณไป 7-8 โมงเช้าเนี่ยคุณมีที่จอดแน่ๆแต่คุณไปหลังจากนั้นมันเต็มนะครับแล้วคนที่ไปจอด7โมงหรือ8โมงเช้าเนี่ยจะไม่ต้องไปจอดข้างในสุดนึกออกไหมแล้วคนที่มาต่อคุณเนี่ยจะซ้อนคันเป็นจำนวนทั้งหมด3หรือ3ถึง4 layer นะครับ <laughs> ก็คือคุณไปจอด7โมงเนี่ยแล้วคุณต้องออกประมาณสัก11โมงหรือบ่าย หรือก่อน5โมงเย็นอ่ะคุณไม่มีสิทธิ์ออกนะครับออกไม่ได้เพราะคุณจะโดนบล็อกทุกเส้นทางและทุกๆครั้งที่คุณจะไปจอดเนี่ยคุณจะได้ลอยกลับมาแน่นอนเพราะมันอัดกันแบบ กระจกชนกระจกอะนะครับนี่คือหายนะของ กรุงเทพนะครับใครฟังอยู่ต่างจังหวัดนะครับอย่าเข้ามานะครับ ไม่มีอะไรดีนะครับ <laughs> ดูในเน็ตเอาครับว่าจะเห็นอะไรไปดูในเน็ตนะครับอย่ามาเหยียบกรุงเทพเป็นอันขาดนะครับถ้าไม่จำเป็นนะฮะมันเละเทะไปหมดแล้วถ้าคุณไม่มีเงิน มาแล้วนะครับ ถ้าคุณยังมีเงินไม่พอเนี่ยหรือว่าคุณไม่มี privilege อะไรต่างๆเนี่ยคุณใช้ชีวิตในกรุงเทพเนี่ย คุณจะลำบากนิดหน่อย นะครับ นะฮะ ใครที่มีงานการที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วนะฮะอยู่ตัวแล้วจะมาลองเชิญกรุงเทพมาลองได้นะครับแต่ว่าอย่าไปผูกพันกับมันมากนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะหนีจากกรุงเทพ มากพอแล้วนะครับผมนะฮะเหนื่อยล้านะครับ <coughs> โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ทำงานใหม่นะฮะ เรื่องสภาพแวดล้อมที่เป็น สิ่งก่อสร้างอ่ะที่ไม่ใช่คนอ่ะเป็นฮาร์ดแวร์นะครับเป็น โดยทั่วไปแต่มาเรื่องคนนะครับ เรื่องคนเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ มันคุยแค่แบบทาง ซอฟต์แวร์ซึ่งผมแม่งไม่ค่อย มัน connect ยากอะทุกคนมันคุยแค่เสียงอะมันไม่ได้มองหน้าไม่ได้แสดงอากัปกิริยาเท่าไหร่ ผมเลยไม่ได้ connect กับ คนคู่สนทนามากเท่าที่ควรนะครับ อีกอย่างผมก็ไม่ได้ค่อยได้จะเปิดใจเท่าไหร่แล้วล่ะนะฮะเพราะว่าเราทำงานได้6 เดือนอีกอย่าง เปิดใจไปก็มีแต่ พอเรา พบกับ ความ ไม่ชอบมาพากลหรือ ความผิดหวังอ่ะในมนุษย์อ่ะ มันทำให้เราเจ็บปวดเสียเปล่านะครับผมก็เลย แทงกั๊กอ่ะแบบก็คุยแถวนี้คนนั้นคุยเล่นได้ก็คุยแต่ผมจะไม่เป็นคนเปิดก่อนแล้วแบบว่าเฮ้ย ไปไอ้นี่ไม่ค่อยชวนคุยเท่าไหร่ดีกว่านะครับมีชวนคุยบ้างแต่ก็เฉพาะวงแคบๆเฉพาะคนที่ เพื่อนที่น้องๆที่ทำงานโดยตรงอ่ะที่แบบโคงานกันทุกวันอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบไกลๆแบบเดี๋ยวอาทิตย์นึงประชุมกันให้เขาจะไม่นี่เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะคุยกับเพื่อน outsource กันเองนะฮะคือเพื่อน outsource ของผมเนี่ยจะมีโอกาสเข้าออฟฟิศและไปเจอหน้ากันบ่อยในช่วงแรกๆเดือนแรกๆของการทำงานนะครับ เพื่อไปปรับตัวติดตามข่าวสารเอาคอมพิวเตอร์ไปลงนู่นลงนี่อะไรก็จะมีโอกาสนัดวันเข้ามาแล้ว outsource เพื่อนๆ outsource ทุกคนของผมอะหลายๆคนอะแม่งมาอย่างโหดอะนะฮะคนนึงแม่งอยู่เกือบสมุทรปราการอะแม่งนั่งรถเมล์มาโคตรโหดอีกคนนึงแม่งบางนาอย่างเงี้ย แล้วมาทำงานหมอชิตอะนะฮะโหแม่งสุดๆนะฮะอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเขาสามารถที่จะใช้ชีวิต ในกรุงเทพได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในใจผมไม่รู้หรอกว่าเขาเหนื่อยแหละแต่ว่าเขาคงมีการบริหารจัดการที่ดีฮะเขาจัดการตัวเองได้แต่ผมเนี่ยแม่งจัดการไม่ได้มีมอไซค์ก็แบบยังจะหัวร้อนเลยนะฮะผมต้องเผื่อเวลาแม่งชั่วโมงกว่าชั่วโมง15เพื่อที่จะไปออฟฟิศอะทั้งที่แบบ คือขับรถผ่านออฟฟิศครึ่งชั่วโมงมันถึงแล้วนะครับจากบ้านไปออฟฟิศอะผ่านนะขับผ่านไม่ได้จอดนะคือขับเพื่อที่จะไปหาที่จอดรถเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ45นาทีทุกอย่างมันจบเลยนะในตอนนั้นอะแต่ผมไปหาที่จอดแล้วก็เดินจากที่จอดมาที่ตึกนะฮะรอลิฟต์อีกนะครับลิฟต์แม่ง ลิฟต์มันก็เยอะแหละแต่แบบ ไอ้เหี้ยคนมันเยอะกว่าลิฟต์อะคนแม่งต่อแถวเป็นมดอะนะครับโอ้ ยิ่งตอนกินข้าวกลางวันเนี่ย ถ้าคุณลงมาตอนเที่ยงหรือเที่ยงครึ่งเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นการแย่งชิงกันแบบ โหดร้ายมากนะครับ คุณต้องแย่งกันลงลิฟต์นะฮะ แย่งกันกินข้าวแย่งกันหาโต๊ะกินข้าวนะครับกินเสร็จก็ ต้องแย่งกันขึ้นลิฟต์อีกแย่งกันเข้าเซเว่นแย่งกันซื้อน้ำมัน คือแม่งเหนื่อยไปหมดอะดังนั้นนะผมเลยเวลาไปออฟฟิศเนี่ยผมจะมี การยืดเยื้อนะครับ เฮ้ยลงไปเข้าบ่ายสองแม่งเลยนะครับโล่งๆนะฮะไม่ต้องแข่งกับใครนะครับชีวิตผมแม่งต้องแบบนี้ไม่งั้นแม่งเหนื่อยนะครับ รอลิฟต์กันแบบ คุณเคยรอลิฟต์10 นาทีป่ะล่ะฟังเพลงจบไป3เพลงแม่งยังไม่มาคือมาแต่แบบมันไม่ใช่คิวคุณเนี่ย คนไม่ก็ แต่ก็ดูเขาอยู่กันได้นะแต่ผมไม่กะโหลกไงผมไม่กากอะคือแบบไอ้แค่นี้มึงทนไม่ได้อะนะครับมันเป็น สิ่งที่อยู่เป็นนิสัยเป็นความเคยชินของผมแหละที่แบบผมไม่ค่อยไปอยู่ที่คนเยอะแล้วก็ไปรอหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ประหลาดดีเหมือนกันนะฮะ โอเคกี่นาทีละมีเรื่องคุยเยอะนะครับโอ้13นะฮะเดี๋ยวนี้รอครึ่งชั่วโมงเลย โอเค ยังไม่ได้เขียนโค้ดเลยสักบรรทัดนะครับผมเพียงแต่ว่าเนื้องานเนี่ยก็ test นู่น test นี่เป็นตำแหน่ง tester จำเป็นแล้วกันนะครับโดยที่คน test เนี่ยเป็น dev ได้รับทำเอกสารนี่เขาเรียก VIT ซึ่งย่อมาจากหาอะไรก็ไม่รู้อะไรสักอย่างนะฮะก็คือ test ให้ dev กันเองแล้วเก็บผลนะฮะเป็น happy case ของตัว dev ของตัว bug นั้นๆหรือ feature นั้นๆที่เรา test แล้วก็เก็บผลเป็น happy case โคตรเหนื่อยผมเข้าใจ tester แล้ว ผมรู้เลยว่า บางครั้งเนี่ยผม ที่ทำงานที่ผ่านมาแล้วกันนะครับคือเราทำงานใช่ไหม developer เนี่ยเราทำงาน ฟีเจอร์นี้ เราทำเนี่ยสมมุติว่า3วัน5วันนะครับ ในการ dev มันอาจจะมีการติดขัดยากวาด UI ใหม่ติดต่อ service เขียนโค้ดใหม่หมดเลยดังนั้นมันเลยใช้เวลาเยอะ แต่ในการที่ user มาใช้งานเนี่ยอาจจะใช้เวลาน้อยยกตัวอย่างเช่น login อย่างเงี้ย login อะทำเต็มที่ 2-3 วันก็ได้ dev นะ เช็คนู่นเช็คนี่แก้ bug โดยตัวเราเองนะ ปรับ UI เช็ค state เช็ค error ทุกอย่าง UI แบบตรงนี้ส่งอันนี้โชว์อันนี้ ทำ3วันสมมติ แต่เรามามองตัวผมเองนะ มามองในมุมคนใช้อ่ะวงเล็บ tester tester ก็เป็น user คนหนึ่ง มันจะยากอะไรก็พิมพ์ login password แล้วมันก็เก็บผลกันนั้นมันยากอะไร นี่คือสมมติฐานผม และผมมีความคิดในใจลึกๆว่า tester ทำไม test กันช้าจัง จนผมมา test เองนะครับ โอ้โห ผมรอไม่เกือบ2อาทิตย์อ่ะไอ้เหี้ย นะครับ เพราะว่าตัว scenario มันยาวอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ได้ยาวเกินความสามารถหรอกตอนแรกเราก็คิดในใจนะ พอเอาเข้าจริงไป test เนี่ยกว่าจะ cap ผลกว่าจะ cap รูปพิมพ์ลงไปใน Excel อ่ะ แล้วผมใช้ Excel ไม่เป็นนะครับทุกคนไม่เซียนดีกว่า พูดงี้ดีกว่า เพราะว่า บางที Excel มันต้องดึงรูปเข้ามา เพิ่มคอลัมน์ใหม่อะไร คือคนที่ใช้ Excel บ่อยๆเนี่ยจะเก่งจะมีความเคยชินแล้วกันผมไม่เคยชินกับ Excel นะ โอ้โห ผมรู้เลยว่าผมแบบ ผมไม่มอง ผมไม่เข้าใจ tester อ่ะเออ QA ทุกคนคือแบบ โอเค I get what you have to do แบบแม่งแบบ โอ้โห เออ กูเข้าใจหมดแล้ว เอาไปเลยมึงนานเท่าไหร่ มึงไปคุยกับ ฝั่ง BAU เลยฝั่ง requirement เลยว่า เฮ้ย test ยากนาวขนาดนี้ เพราะอย่างนี้นะฮะ ผมเข้าใจแบบ100%แล้ว ตอนแรกยังมีตะขิดตะขวงในใจอยู่นะครับ เพราะเราไม่ได้ไป test นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ ผมไป apply กับทุกอย่างนะครับ บางอย่างบางเรื่องที่บางคนเขาเจอมาในชีวิตเนี่ย บางทีมันเราเอามาตรฐานตัวเองไป แล้วก็ไปตัดสินเขาเลยว่า เฮ้ยแม่งเรื่องกะโหลก ไอ้เหี้ยมึงอกหัก เพื่อนแบบเด็กๆไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์กูแม่งจิ๊กโก๋อกหัก กูฟังเพลงใจนักเลงม.ปลายมหาลัย กินเหล้าเพียว เดี๋ยวก็หาย แต่ของเขามันไม่ใช่แบบนั้นไงมัน คือเรื่องบางเรื่องของแต่ละคนมันรับได้คนละแบบ โยงมาได้ไงก็ไม่รู้นะฮะขออนุญาตแดกกาแฟนะฮะ สุดยอดนะฮะกาแฟยามเช้านะครับ เนื่องจากผมว่างนะฮะจากที่ทำงานว่างในที่นี้คือไม่มีงานที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ผมจะเป็นลักษณะที่ว่าเฮ้ย มีงานไหม test ตรงนี้เดี๋ยว test หน่อย ถ้าไม่มี test ก็ support ไปนะครับ ผม หัดเขียนนะฮะมีเรื่องมาแชร์คือผมหัดเขียน back end เขียน Flutter เขียนภาษาใหม่ที่ผมไม่เคยแตะแล้วก็เขียน บน framework ที่ผมไม่เคยทำและทำในสายงานที่ผมไม่เคยทำนะครับผมเขียน Flutter ผมเรียนรู้ทฤษฎีก่อน อันนี้ผมจะมาแชร์ว่าผมเรียนรู้ยังไงนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไง ผมเรียนรู้ Flutter ผมเรียนรู้ Backend ใช้ภาษา Golang Golang อ่ะเขาเรียก Golang เป็นภาษานะครับ แล้วก็ Database เป็น MySQL แบบ Workbench นะฮะโหลดมานะครับ แบบคร่าวๆเลย ผมตั้งโจทย์ไว้ว่าผมจะทำนะ login นะครับ login แล้วก็ API 3 เส้นนะ login log out แล้วก็ get data อะไรบางอย่างที่เป็น list หมายความว่ามี API 3 เส้น ใช่ไหมครับ แล้วก็มี database แล้วก็มี API มี backend service ที่คอยที่จะรันที่คอยจะโยน JSON ออกมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัว Flutter ก็ต้องยิงเข้า API ตัวเอง ก็คือ login log out แล้วก็ get data นะครับ ทุก framework ทุกภาษาทุกserver side client side เนี่ยผมไม่เคยทำเลยนะครับ ความรู้เป็นศูนย์นะครับ ผมใช้ AI ช่วย เชื่อป่ะวันเดียวผมทำเสร็จเลยนะครับ นี่คือประโยชน์ของ AI ทุกคน คือเรารู้อยู่ว่าไอตัวงานที่เราทำเนี่ย เราต้องการอะไร by ทฤษฎีนะ by ทฤษฎี by logic อะอ๋อ เราต้องการ JSON ชุดหนึ่งที่ลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยสิ่งที่คน provide JSON ก็คือ back end นะครับ back end ใช้ภาษาอะไรเต็มไปหมดเลย ผมใช้ Go เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อ๋อเรารู้แล้วว่า Database เนี่ยไอ้พวก back end เนี่ยมันต้อง query อะไรบางอย่างจาก Database เออเราก็ต้องหา Database Database มีกี่แบบเต็มไปหมด มี NoSQL กับ SQL base นะครับ Postgres MySQL กราฟเกิร์ฟหาอะไรไม่รู้ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ผมก็อาศัยถามพี่ๆในที่ผมทำงานอะนะครับตอนไปกินข้าวผมจี้เลยพี่หลักการในการที่จะเลือกภาษา back end มันมีอะไรนะครับเขาก็บอกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราใช้ Java มันเป็น sequence ลงมาเราใช้พวก Python พวกนี้มันจะเป็นลักษณะ functional ไปยิงไม่ได้เรียงไม่ต้องรออ่ะแล้วก็โอเคโอเค ไป research ต่อเก็บเขียนปุ๊บนะฮะแต่ที่ผมมาที่ Golang เนี่ยเพราะว่ามันมีงานรองรับเยอะเผื่อในอนาคตเรามีโอกาสได้เขียนนะครับนะฮะแล้วก็ตัวเดี๋ยวขออนุญาตย้ายกล้องนะแดดมันเยอะเดี๋ยวกล้องมันร้อนเดี๋ยวนี่มาบังนะครับโอเค <coughs> รถไฟฟ้านะครับเงามา คือสิ่งที่ผมหัดเนี่ย มันควรที่จะส่งผลนะครับ ต่อ career path ของผมด้วยผมเขียน Golang ไปแล้วก็ Flutter นี่เอาแน่นะสัญญาหน้าเนี่ย ถ้าสมมติที่เนี่ยไม่ต่อสัญญาหรือว่าผมมีโอกาสเปลี่ยนงานเนี่ยผมซัด Flutter แน่นอน ตอนนี้ผมขึ้นโค Flutter มาแล้วนะครับแต่ตัว back end ไม่มีปัญหาเลยง่ายมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า back end มันไม่มี UI ทุกคนมันเป็น abstract มากนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการ JSON ก้อนเนี้ยเราก็แค่ return ก้อนนั้นออกมา โดยการ query ผ่าน database นะครับ query เขียนยังไง ChatGPT ครับ AI DeepSeek อะไรบ้าบอคอแตกคุณเอาไปใช้เลยนะฮะคุณต้องรู้ว่าคุณต้องถามอะไร อันนี้คือ key เลย คุณต้องถามอะไร คุณต้องรู้นะฮะเดี๋ยวคำตอบมันมาเองนะครับ คุณต้องตั้งคำถามให้ถูก คุณจะได้ถาม AI มันถูก อันนี้คือแม่งติด speed มากนะครับ สิ่งที่ผมค้นพบเนี่ยในการเนี่ยการทดลองทำพวกนี้ผมมองว่าเราต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนว่าเราอยากจะทำอะไร แล้วเราต้องถาม AI ให้ถูกคำตอบมันมาเองหมดนะครับ แต่สิ่งที่มันจะขาดไปก็คือความเคยชิน ร้อยทั้งร้อยคนที่ทำใช้ AI มันไม่มีใครมานั่งเอ้ย AI เขียนลงมาแล้วแม่งมานั่งพิมพ์นะฮะแม่งก๊อปมาหมดแล้วก็ลบแล้วก็แก้นะครับ ความเคยชิน muscle memory เวลาเราพิมพ์โค้ดเนี่ยมันยังไม่มีนะครับยิ่งภาษาใหม่เนี่ยมันยาก นะครับ syntax มันไม่เหมือนภาษาที่คุณเขียน ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีเวลาหรือความเป็นไปได้เนี่ยพยายามดู AI แล้วก็พิมพ์ตาม ผมยังเชื่อวิธีนี้อยู่นะครับ อาจารย์ที่มหาลัยเขาก็พูดเขาบอกว่า เอ้ย เวลา ดูโค้ดในเน็ตอะหรือว่าลอกเพื่อนอะเขาพูดอย่างนี้ถ้าจะลอกเพื่อนก็พิมพ์เอง มันจะได้ชิน <laughs> เออเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับ อาจารย์อนันต์นะฮะเคยได้ยินอยู่นะเขาบอกว่าให้พิมพ์พิมพ์บ่อยๆ หลายๆคนเลยเขาบอกที่ทำงานที่แรกพี่คนนึงก็บอกให้พิมพ์บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการก๊อปจาก Stack Overflow หรือไปดูเว็บบอร์ดไหนมาเนี่ย คุณต้องพิมพ์นะครับ เพราะว่าคุณจะได้จำได้ muscle memory มันจะจำได้นะครับ อันนี้ก็เป็น side project ที่ผมว่างแล้วก็ทำนะ ผมคิดว่าผมจะทำให้มันเสร็จนะครับ แล้วก็จะ publish ขึ้น App Store ไปเลยนะครับ มันไม่มีอะไรเลย login แล้วก็ get อะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะครับ ผมพยายามที่จะล้อเลียนแอปเก่าที่ ถ้าเป็นไปได้นะจะขยายไอ้โปรเจกต์นี้ให้มันเหมือนแอปเก่าที่ผมทำนะฮะมันจะเป็นเกี่ยวกับพวก ซื้อขายนะครับคริปโตนะครับแต่ไม่รู้จะไปได้ถึงไหนนะ เพราะว่าระบบมันใหญ่มาก ผมพยายามที่จะเจาะ feature นะครับไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เรียนรู้กับไอ้ภาษาใหม่ตรงนี้นะครับผมดีไม่ดีก็อาจจะเป็น product นะฮะคิดไกลไว้ก่อน คิดเวอร์ไว้ก่อนนะครับ <laughs> นะครับก็ นะฮะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ มีหนังสือแนะนำนะฮะ นี่ครับ เงินเฟ้อนะฮะคือคดีอาญาจากพี่วิชิตสายเก้านะครับ พี่วิชิตเนี่ยเป็นทหารนะครับ เป็น software engineer นะครับ เป็นนักต้มเบียร์นะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น bitcoiner แม่งเป็นเยอะนะฮะบ้าบอไปหมดนะฮะ คำนิยมโดย พิริยะสัมพันธารักษ์นะฮะอาจารย์ตั้มนะครับ คนนี้ไอดอลนะฮะแล้วก็ มีความแตกฉานด้านหลายด้านมากนะครับผมก็ แนะนำกันนะฮะมาอ่านดูว่าเงินเฟ้อเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย มันควรต้องเฟ้อจริงหรือนะครับนะฮะ มันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงหรือนะแล้วไอ้คำว่าเงินเฟ้อเป็นคดีอาญาเนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหนนะครับ ผมก็เขาเพิ่งออกหนังสือเล่มนี้เพิ่งออกก็เดี๋ยว จะมาไว้อ่านจบเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับผม นะฮะก็ผมมีเท่านี้นะฮะเดี๋ยว มีเรื่องอะไรจะมาพูดมาอัปเดตมาฝอยก็เดี๋ยวจะมาลงต่อนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาขยันทำคลิปแล้วนะฮะมันเริ่มเปื่อยๆแล้วนะครับ โอเค ไว้เจอกันสวัสดีครับ